สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดการเครื่องเซิร์ฟเวอร์สองเครื่องนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่อง Linux เป็น CentOS ในส่วนของการนำไปใช้งานจริงนะครับ ตรงนี้เราสามารถนำตัว Ansible ไปจัดการเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับจำนวนเยอะๆ เราก็จะใช้ Ansible ได้เลยนะครับจำนวนเยอะแค่ไหนนี่คือไม่จำกัดดีกว่านะครับ กี่เครื่องก็ได้ นอกจากนั้นเราสามารถจัดการพวก Windows ได้ โอ เอส ก็คือเราจัดการได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องที่เป็นในส่วนของที่เป็นอุปกรณ์ Network Storage Virtualization อย่างเช่น Proxmox อี เอส เอ็กซ์ พวกอะไรเงี้ยจัดการได้หมดเลย แม้กระทั่งพวก Cloud นะครับ เอ ดับเบิลยู เอส Azure Alibaba Huawei อะไรเงี้ย เราก็จะใช้ Ansible ในการจัดการได้ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ Ansible ในการจัดการ เราก็จะต้องมีการรีโมทเข้าไปนะครับ อย่างเคสนี้ เครื่องเซิร์ฟเวอร์สองเครื่องนี้ สมมุติว่าผมมีการที่จะสร้าง User นะครับสองเครื่องอ่ะสมมุติว่าจำลองว่าเป็น หนึ่งร้อย เครื่องแล้วกัน ผมมีโจทย์ว่าจะต้องสร้าง User มีการสร้าง Password นะครับกำหนด Password แล้วก็มีการกำหนด User ให้อยู่ในกลุ่มที่มีสิทธิ์เทียบเท่ากับ root นะครับทั้ง หนึ่งร้อย เครื่องเลย ถ้าเกิดผมไม่ใช้ Ansible ผมก็จะรีโมทเข้าไปทุกเครื่องเลยนะครับ โดย โดยผมจะรีโมทไป ไปทีละเครื่อง ทีละเครื่อง ทีละเครื่อง แล้วก็ไปสร้างใช่ไหมครับ ก็จะไปสร้างประมาณนี้เดี๋ยวผมจำลองให้เห็นภาพก่อน อันนี้คือตีต่างว่า หนึ่งร้อย เครื่องแล้วกันเนาะ แต่ว่าใน lab เราเราเราใช้ สอง เครื่อง อย่างเช่นเครื่องนี้ ถ้าเกิดผมไม่ใช้ Ansible ผมก็จะรีโมทเข้าไป อันนี้ผมรีโมทเข้าไปง่ายๆ โดยใช้ Command Prompt เข้าไป แล้วก็ไปสร้าง User แบบง่ายๆ ก็เป็น sudo แล้วก็ user add นะครับ แล้วก็สร้างเป็น user หนึ่งแล้วกันสมมุตินะครับ แล้วก็มีการไปใส่ password ให้เขาด้วยแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ต้องมาเอา user ดังกล่าวไปใส่ในกลุ่มที่เป็นเป็นกลุ่ม default ของ CentOS นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้คือจะมีสิทธิ์เทียบเท่ากับ root นั่นเอง เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ นี้ผมก็ใช้ parameter ตรงนี้เนาะนะครับ ก็คือเป็น append เนาะนะครับ ก็หรือแล้วก็ group เนาะ G ใหญ่ แล้วก็ระบุชื่อกลุ่มได้เลยแบบนี้ well แล้วก็ตามด้วย user เมื่อสักครู่นี้ที่เราสร้างปึ๊บเราก็ทำการตรวจสอบดู ก็จะเห็นว่า user หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ไอ ดี คือเป็นการเป็นคำสั่งในการตรวจสอบ information หรือว่ารายละเอียดนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นตั้งแต่ในส่วนของ ยู ไอ ดี ก็คือ